ท่านประโยชนาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพูดกันถึงเรื่องปฏิเวทาของท่านผู้เฒ่าสำหรับตอนระยะหลังคือตั้งแต่คัตเศษสิบสเอ็ดเป็นต้นมาผมอยากให้ท่านหลายสนใจให้มากทั้งน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าการบวชของเรา โดยที่เราใช้ขับศัพท์ว่านิพานะส,สสชิกริยายะเอตังกาสาวังขเหตวาจึงแปลเป็นใจความว่าเรารับ,รบข้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งเสียงพนิพพานจุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุดและก็เป็นความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า <c oughs> พระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้เราเวียนไหวตายเกิดในวัฏฏะสงสารความจริงปฏิปทาตอนต้นก็มีความหมายแต่ว่าความหมายยังอยู่ในการที่เรียกว่าเราต้องการให้พ้นจากอบายภูมิในเมื่อเราพ้นจากอบายภูมิคือพ้นจากการเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ดิบชันถ้ายังต้องเกิดเป็นคน ก็ยังต้องเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้นั้นฉะนั้นจุดปฏิปทาของท่านบุเท่าตอนนี้เป็นปฏิปทาที่พ้นทุกข์ขอท่านทั้งหลายจะพยายามสนใจให้มากเปิดรับฟังให้มากฟังไปแล้วก็คิดด้วยต่อจากนี้ไปอาจจะพูดช้าไปนิดหนึ่งคำว่าช้าไม่ได้หมายถึงคำพูดแต่ละตอน ถ้าตอบเพราะว่าท่านผู้เท่าท่านบันทึกของท่านไว้รู้สึกว่าสั้นมากเพราะว่าเป็นการบันทึกยอดถ้าตอนไหนที่ผม,มพอจะมีความรู้แทรกลงไปได้ผมก็จะแทรกเพื่อความเข้าใจของท่านขอเล่าเรื่องราวของท่านต่อไปแท่งกล่าวว่าในวันก่อนจากวันนี้สามวันท่านเดินจงกรม เวลาเย็นใกล้เมนนี่ฟังให้ดีนะฟังแล้วก็ดูไว้ด้วยว่าท่านทำที่ไหนเวลาเท่าไรจะเห็นว่าเวลาของท่านไม่มีเวลาท่านเร่งรัดจริงๆเวลาวัดกระทั่มบอกว่าในก่อนจากวันนี้ไปสามวันท่านจงกลมเวลาเย็นใกล้เมนได้ทราบใครว่า วันจากนี้ไปวันจากนี้จะได้อนาคามีนี่เล่อเขอยนาังนเนี่ยมาวันจากนี้อ๋อเอางี้ผมอ่านไม่ค่อยชัดว่าในวันก่อนจากวันนี้สามวันจงกรมในเวลในเวลายังใกล้เมร์ได้ทราบว่าอีกสามวันจากนี้จะได้พระอนาคามี แล้วตั้งเขียนว่าวันนี้ตอนเช้าท่านว่าจะได้อย่างช้าอีกสิบวันเป็นวันเดียวกันนั้นในตอนเชา้าท่านเจริญพระกรรมฐานก็มีท่านเห็นฉับพันรางสีรัศมีหบรการโวยพ,พุ่งละมก่อนท่านเห็นครบเห็นรัศมีหบรการในท่านเห็นครบเพราะอะไรเพราะว่าท่านติดในพุทธาพุทธานุสติกรรมฐาน คนใดที่ติดในพุทธานุสติกรรมฐานที่เราใช้คำว่าพุโทโธแลสสัมมาระหังอย่างนี้เป็นต้นเรานึกถึงพระพุทธเจ้ากันปกติอย่างนี้เรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานในเมื่อจิตยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ถ้าอะไรจะมีขึ้นก็มีจากพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงตัดไว้แล้วว่าอนันทาดูก่อนอนนท์ บุคคลใดเกิดมาในชาตินี้ทันในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่แม้เขาพูดนั้นจะเกาะชายสังคติของตถาคตไว้ก็ตามแต่ว่าท่านผู้นั้นไม่เคยเจริญพุทธานุสติกรรมฐานผู้นั่นก็ชื่อว่าไม่เคยเห็นตถาคตถ้าบุคคลผูดด้ใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือว่าตถาคตนี้ผ่านไปแล้วก็ดีท่านผู้นั้นเจริญพุทธานุสติอยู่ตามปกติชื่อว่าผู้นั้นเกาะชายสังคติของตถาคตอยู่สำหรับท่านผู้เท่าในตามประวัติเดิมของท่านท่านก็ติดอยู่ในพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์โดยมีความรู้สึกว่าพระพุทธศาสนามาจากพระพุทธเจ้า ตรียกเปรียบพระพุทธเจ้ากับรถไฟก็เหมือนกับหัวจักรใหญ่พระพุทธเจ้าเหมือนกับตัวรถจักรพระอาริยะสาวกทหลายเหมือนกับรถโบกี้หรือว่าตู้ที่ถูกลากไปฉะนั้นท่านจะจับท่านก็จับรถจักรยังไงยังไงรถจักรจะมีกําลังใหญ่ตู้ที่ลากตามไปจะหลุดที่ไหนก็ช่างแต่รถจักรก็ไปได้ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ชั้นใดท่านก็ตั้งใจจับพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์คือไม่ยอมละทิ้งพระพุทธเจ้าตามประวัติอีกตอนหนึ่งท่านเขียนท่านไว้ว่าเวลาที่ท่านเข้าสมาบัติครั้งใดท่านต้องไปนวัสการพระพุทธเจ้าก่อนนี่เราคุยกันเฉพาะนักศึกษาร่วมสำนักแต่ท่านศึกษาแบบอื่นท่านไม่เคยทำก็เป็นเรื่องของท่าน นี่เราเอาเรื่องของท่านที่ปฏิบัติได้มาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าใครสงสัยก็ควรจะปฏิบัติให้ได้ถึงมโนมยิทธิเลือพิญญาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งควรจะเป็นอภิญญาเพราะท่านพวกนี้เป็นพระทรงอภิญญาถ้าท่านได้อภิญญาเราไม่ได้อภิญญามันก็เถียงกันเหมือนกับคนเขาเคยไปเทศอเมริกาเห็นตึกร้อยชั้นเศษกลับมาประเทศไทย มาเล่าคนไทยฟังแต่คนไทยที่ไม่เคยเห็นตึกขนาดนั้นก็จะหาว่าคนนั้นบ้าๆบ้าบอแต่ใครไม่เห็นจริงเข้าก็กลายเป็นคนบ้าตามคนนั้นไปด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไปเห็นจริงๆข้อน,นี้มาชั้นใดแม้ว่าปฏิปทาของท่านผู้เท่าก็เช่นเดียวกันก็เป็นเช่นนั้นคุยกันต่อไปไม่ได้คุย เอาเรื่องของท่านมาอ่านแล้วเขาก็แวะเสนหน่อยหนึ่งเปเรื่องธรรมดาวิภาควิจารณ์ท่านบอกว่าวันนี้ตอนเช้าท่านองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจะได้อย่างช้าอีกสิบปันอย่างช้านะแต่ว่าตอนเย็นเห็นองค์สมเด็จพระวิชิตามารณทรงตรัสว่า อีกสามวันจากนี้ไปจะได้นาคามีถ้าจะไม่ดีว่าสรรพโสดาละเอียดก็คือพระสกิทาคามีต่อจากนั้นท่าเขียนต่อไปว่าแต่ว่าพระองค์มีพระพุทธโอาวาทนี้เคยให้ไว้ว่าการบรรลุนั้นใครจะกำหนดแน่นอนไม่ได้สุดแล้วแต่การปฏิบัติ วันนี้ได้ไปที่เมนอีกได้จงกรมแล้วก็ทำจิตในวิปัสสนาวันนั้นปรากฏว่าฝนตกหนักกลับราติแล้วฝนตกหนักจิตสบายมากอากาศมันเย็นเกิดความชุ่มชันทำทั้งร่างกายทำให้ใจไปปกติ เมื่อจิตสบายมากสมาธิมันก็ทรงตัวและคนที่จะเข้าไปยุ่งเวลาที่เดินจงกรมนะ่ะก็ไม่แน่นักในสถานที่นั้นเขามีการปฏิบัติกรรมาฐานกันแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบใหม่เจ้าสำนักบอกว่าเป็นแบบเบสิกฉนั้นเมื่อในเมื่อท่านทำตามสายวิสุทธิมรักจึงไม่ลงกับสำนักนั้นคำว่าไม่ลงหมายความจะขอสำนักเขาไม่ชอบ ก็หาว่าเป็นเต่าพันล้านปีถ้าเป็นเทนสองบาทเขาว่าเทนสองบาทนี่มีเรื่องอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระอาจารย์ท่านมีบาทร้าวอยู่หน่อยหนึ่งมันเป็นรูเล็กๆตามพี่วินัยว่าถ้าเป็นรูจนนิ้วลอดได้แล้วก็ให้เปลี่ยนบาทใหม่ได้เวลาใช้ข้าวเสร็จร่างบาทท่านเช็ดบาทเสร็จทังก็สอง ส่องดูว่ารูมันโตขนาดไหนจะเปลี่ยนได้แล้วได้ยังบรรดารูกสิษย์ที่อาจารย์ส่องแบบนั้นก็ไม่รู้ท่านส่องอะไรไม่ได้ถามท่านก็เช็ดบาดแล้วก็ส่องเหมือนกันส่องตามท่านแต่ว่าบ่ายข้างต้นไม่มีรูก็เป็นอันว่าส่องแบบงโงๆโเขาหาว่าท่านบูเท่านี้เป็นเทนสองบาดแื้อเต่าพันล้านปีบ้างไม่ทําตามเขา แล้ท่านก็ไม่มีความรู้สึกอะไรก็มีความรู้สึกสงสารคนพวกนั้นว่าปฏิปทานนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้คนบรรลุอรหันต์มานับไม่ถ้วนทำไมต้องมาแก้ไขกันใหม่แล้วบุคคลที่เป็นต้นแห่งการแก้ไขบุคคลนั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือยังถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ควรจะยอมรับนับถือ ถ้ายังไม่เป็นพระพุทธเจ้าก็ควจะเว้นไว้ก่อนแล้วก็เป็นเรื่องของจิตใจเพราะว่าสมัยพระพุทธเจ้าเองก็มีท่านสันชัยบดีพาชกแล้วก็มีคณาจารย์มากที่ไม่ยอมเห็นด้วยเป็นนั้นว่าคุยคุยทัานต่อไปท่านบอกว่ากลับมากุฏิแล้วเข้าอภิญญาพละสมาบัติได้เห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์มากสมเด็จพระสมมาสัมพุทธเจ้าได้อหยอวาดว่าขณะนี้เธอถึงอนาคามีผลแล้วตั้งแต่เวลาสิบเก้านกาสามนาทีนั่นก็เป็นอนวุวาในช่วงที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่นั่นเองอารมณ์ก็เข้าถึงอนาคามีผล ท่านวิจาร์ณจิตของท่านว่าความจริงหลายวันมาแล้วอารมณ์เรื่องาก,การมาราคาก็ดีปฏิฆะก็ดีมันมีความสบายเรื่องกามราคาเนี่ยมีมาเสนอทุกวันสาวสวยรวยทรัพย์มีความรู้ดีเมื่อพูดประจวประแจาบางคนก็บอกว่าฉันไม่เชื่อลงหน้าแล้ว ถามว่าทําไมท่านว่าอย่างนั้นก็บอกกูว่าเห็นทีท่าทาท่าคิดว่าจะแต่งงานด้วยไปไปมาก็ทาเฉยสเสียท่านก็หนึ่งนล้วเธอคนนั้นก็ไม้ละความพยายามเป็นเด็กๆ็อายุสิบเจ็ดสิบแปดท่านบอกว่าอายุท่านตั้งสี่สิบเจ็ดปีแล้วแต่สี่สิบเจ็ดปีกว่าไอ้สี่สิบเจ็ดมันเป็นปีโกงแต่จริงๆแล้วเกิดจะปาไปห้าสิบลวมั้ง คนจะห้าสิบเศษแต่หน้าตาของท่านท่านบอกว่าลักษณะมันไม่บอกว่าเป็นคนอายุห้าสิบเพราะใจมีความสุขมาตั้งแต่ต้นจิตมันก็ร่างกายมันก็เสื่อมสามน้อยลงไปนั่นเด็กๆประเภทนี้ท่านคิดว่าไม่ใช่เขาชั่วมันเป็นเรื่องของมานกิเลสมานดนใจเด็กแล้วก็สำหรับปฏิฆะก็ไม่ต้องพูดมีทุกวันทั้งวัน เพราะว่าสำนักนั้นเป็นสำนักเบสิกเพราะว่านั่งดา่านั่งว่านั่งเคานั่งนั่งแคะนั่งกระทบกระเทียบะพูดอะไรกันก็ตามจะต้องยันมาหาทางท่านอยู่เสมอท่านก็บอกว่าคำพูดของท่านท่านใช้กำแพงกั้นไว้ว่าให้หล่นอยู่ใกล้ๆกกุฏิของท่านไม่ถึงท่านคือท่านไม่สนใจนั่นเอง ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงที่เขาถือว่าเป็นคนใหญ่เป็นคนสําคัญปฏิบัติหนักเข้ากุดแม้เวลาเข้ากุดแล้วเวลาจะออกมาอยู่ในกุดเนื่งจากเวลาเข้ากุดเจริญสมณธรรมต้องมีคนส,งสง่งข้าวส่งปลากิงข้าวกินปลาต้องมีคนประเคนมีท่าทางสงบเรียบร้อยแต่พอออกมาแล้วแหมพูดเสียดสีหน้าฟัง เป็นอนุกวาระที่ประธานหน้ากันต้องยินยินเสียงท่านผู้นี้เสียดสีตลอดเวลาแม้แต่คณะอาจารย์ใหญ่ผู้นำก็เช่นเดียวกันใครจะไปใครจะมาก็ตามจะต้องเสียดสีมาถึงท่านบอกท่านมีความรู้ว่าเขาว่าท่านแต่รมจิตตอนนั้นเป็น,นเพียงว่าเขาว่าขันห้าเท่านั้นมันไม่ถึงใจของท่าน ท่าน,นก็บอกให้มันหล่นไว้ข้างๆกุฏิแต่ไม่ใช่นั้นต่อมาท่านบอกถ้าไม่รับเลยหล่นกใกล้ๆก็ไม่เอาลอยมาที่ปากของเขามันออกจากปากความไม่ได้มันก็ไหลเข้าอยู่ในใจของเขาเองใจของท่านสบายกามารำกามราคะก็ไม่กินใจนี่หนูทั้งหลายที่เข้ามาเห็นเป็นซากศพว่าท่าที่ปฏิบัติมา เมเสียดสีใจก็มันมีสภาพกลายเป็นมนว่าลมที่ผ่านไปเบื้องสูงไม่กระทบกายนั่นเองมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป,ไปเป็นว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีไม่สัมผัสจิตท่านได้ท่านปฏิบัติตามโอวาทขององค์สมเด็จพระจอมไตรได้ดีแล้วก็โอวาทที่องค์สมเด็จพระจานศรีสั่งพระโมกขล,ลานะมาสอนท่านก็ปฏิบัติได้ดี นี่ผมว่าท่านดีนะแต่ว่าในนังสือของท่านท่านประนามตัวท่านเสมอท่านไม่ใช้คำว่าดีท่านสงสัยตัวเองเสมอหลังจากนั้นไปเมื่อรับคำพยากรณ์ว่าเธอได้อนาคามีผลแล้วตั้งแต่เวลาสิบเก้านาฬิกาสามสามนาทีของวันนี้และได้ทรงสรงทานโอวาต่อไปว่า ให้ดำเนินต่อไปอย่าหยับยังอย่าหยุดอยู่แค่นี้จงอย่าคิดว่าอนาคามีผลเราตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็ปณิพาน์ได้นั่นถือว่ากิจมันยังไม่เสร็จมีภาระที่จะต้องทำถ้าชีวิตยังทรงตัวต่อไปก็ทำใช้เสร็จไปเลยจะต้องไม่ต้องทำต่อไปอีก เราควรทำวิปสัสนาให้ละเอียดต่อไปเพื่อมรคผลเพื้องสูงคำว่ิปสัสนาให้ละเอียดนี่ผมไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงมันเป็นอารมณ์ของกำลังที่เจริญกรรมาฐานจริงๆยากผมเคยถามพระมาหลายองค์แล้วท่านก็นเลยไม่อธิบายมันเป็นการท่านก็บอกว่ายากคำว่ิปสัสนาละเอียดแจพูดให้มาละเอียดตำนั้นไม่มีแล้ว พูดไม่ออกแต่ความรู้สึกมันมีฉะนั้นถอยหลังเข้าไปท่านรับท่านผู้ฟังมาแล้วในถ้อยคำที่พระโมคคัลลาสอนท่านเอาจุดนั้นไม่คิดไว้เสมอหรือว่าจะหันเข้าไปดูในมหาปฏิปทานนสุรก็ไม่ต่างกันความจริงท่านสอนนี่ในกรรมฐา,าน40กสิบนดีมหาปฏิปทานาสุกก็ดี หรือที่ท่านมาสอนท่านผู้เท่าก็ดีก็เอาสิ่งนั้นมาใช้เอามาสอนถ้าพวกเราเป็นคนที่มีความไม่ประมาทสนใจจริงๆผมว่าบรรลุอรหันต์ไปไหลายองค์แล้วนี่ถ้าผมว่าท่านแบบนั้นผมก็ต้องมานั่งดูตัวผมว่าเวลานี้ผมเป็นพระอรหันต์แล้วดีอย่างนี่สิมันสงสัยถ้าผมพูดให้ท่านฟังท่านเป็นอรหันต์ได้ ถ้าผมจะไม่เป็นอรหรันต์ตัวอย่างก็มีเยอะไปอย่างท่านพระเจ้าก,กุมบานท่านเป็นอรหันต์สุขาวิปัสสโกแต่ท่านก็สอนลูกสิษย์ของท่านให้เป็นปฏิสมิทายานตอนนี้ถ้าหาว่าท่านแปลกใจก็ไม่ควรแปลกเพราะว่าลูกสิทธิทั้งหลายเหล่านั้นจเจริญกรรมฐานได้สมาบัติแปดหมดส่วนความเป็นอรหันต์ขั้นทรงตัวคือมาตรฐานจริงๆก็คือสุขาวิปัสสโก สำหรับทวิโชว์ชลพิญโยปฏิสมิทธะประตนั่นเนื่องในกีฬาสมาธิเหมือนกับนักเรียนที่สนใจในหลักสูตรการเรียนกับนักเรียนที่สนใจในหลักสูตรการเรียนด้วยสนใจในกีฬาด้วยเขาได้ผลสองอย่างที่สนใจในหลักสูตรการเรียนจริงๆก็ได้แต่ชั้นขึ้นมาแต่กีฬาไม่เก่งเขาไม่เห็นจะเป็นอะไรความรู้เก่งวิีฬาไาม่เก่งไม่เป็นไรทํางานได้ กีฬาเก่งอย่างเดียวความรู้ไม่เก่งความสามารถไม่เก่งทำงานที่ไหนเขาก็ไล่ไปนี้เราคุยกันช้าๆนะท่านก็บอกว่าทำท่านสั่งไว้ทำให้ปัส,สนาญาให้ละเอียดเพื่อบรรลุมรคผลนี่การสำเร็จนั้นใครจะพยากรไม่ได้ถ้าทำถูกอาจจะบรรลุมรคผลในโดยฉับพลัน นี่พระพูดมาสมาบังขอย้อนอิริศท่านบอกว่าขณะนี้ถึงอนนาคามีผลแล้วตั้งแต่เวลาเก้นากาสเก้านากาสมนาทีและได้ประธานอวาาต่อไปว่าให้ดำเนินต่อไปทำวิปัสสนาให้ละเอียดต่อไปเพื่อมรกผลาสำหรับการสำเร็จนั้น ใครจะพยายกรณ์ไม่ได้ถ้าทำถูกอาจจะบรรลุมรผลได้โดยฉับพลันมาตอนนี้ท่านบอกว่าท่านเริ่มสงสัยตัวเองพวกท่านหลายรับฟังแล้วก็ดูปฏิปัทาของท่านด้วยนะผมพูดยกย่องท่านแต่ตัวท่านไม่ได้ยกตัวย่องไมไ่ยกย่องตัวท่านเองเลย ท่านว่ายัางไงเราก็เริ่มสงสัยตัวเองว่าภาพที่เห็นนั้นก็ดีรังดัชสัพพันรางสีรัสมีหกประการที่เห็นก็ดีเสียงที่ได้สนดับเป็นบระพุธฎิกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีนี่เป็นความจริงหรือว่าอารมณ์จิตของเราจะเลื่อนลอยไปมันจะเกิดอุปาทาน จำให้ดีนะนี่ท่านักษาถ้อยคำอัตนาโจทยตันนังไม่ได้อย่างจริงใจไม่ยอมเชื่อตัวเองง่ายๆจึงได้เข้าสมาธิคือเข้าพิญญาพราสมาบัติถามท่านมหาโมคคลานะท่านมหาโมคคลานะก็ตอบว่านี่เธอสีเอสัพพนรังสีที่เห็นนั่นก็ดี พระรูปพระโฉมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีเสียงที่แสด้สด,สดับมาแล้วก็ดีไม่ใช่อารมณ์เลื่อนลอยไม่ใช่ความฝันนี่เธอได้บรรลุจริงๆเธอนี่ขี้สงสัยจริงๆในบันทิกของท่านในเรียนตอบว่าไม่ใช่สงสัย อันนี้ก็เพราะว่าสมเด็จพระจอมไตรได้ทรงตรัสไว้ว่าจงพยายามกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอถ้าคืนหลงเชื่อง,ง่ายๆก็ตั้งแต่สมัยสกิทาได้ตั้งแต่สมัยไดพสดาบันซึ่งภาพคนสองคน,สนแสดงในคราวนั้นบอกว่าเวลานี้เราเสียท่าพราะหรหลา์เสร็จแล้วเจ,เจอเจอพระอหาลา์เล่นงานเส็จแล้ว ที่ส่งมีดให้เล่มหนึ่งแล้วเขาถือเล่มหนึ่งให้ลุกเข้าไปฟันกันเวลานั้นเมื่อมาบอกเขาบอกว่าไม่สู้เขาบอกว่าเวลานี้เราโดนพรละลรหันไล่งานเขาแล้วตอนนั้นท่านหลงจิตคิดว่าเป็นพระลรหันก็จะยับยั้งตงัวเมแค่นั้นความดีจะเข้าไม่ถึงอาศัยที่กับผมไม่ไว้ใจตนเองอย่างนี้นะเขารับจึงไม่ยอมเชื่อใจกับตนเองพระมหาบุคลาท่านาาาลลาก็ยิ้ม ก็ดีแล้วถูกแล้วนิสสัมมะกระนังเสยอยู่ถ้าว่าอย่างนั้นใขรโคนเสียก่อนแล้วต้องทําดีกว่านี่เราก็ต้องใครโคนเสียก่อนแล้วจึงเชื่อดีกว่าเธอทําถูกแล้วทําไปมีอะไรสงสัยถามฉันได้ฉันพร้อมที่จะบอกให้เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหมายการงานนี้ให้ฉันกับท่านมหากัรจยนะมาควบคุมเธอ เปน็นอันบอกว่าท่านบอกไม่ฝันท่านได้บรรลุจริงๆตอนนั้นท่านกล่าวบันทึกว่าท่านถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระอรหันต์นี่หนีภยัยไหมสมเด็จพระจอมไตรมีพระพุทธดีกาตรัสว่าเมื่อควรจะหลบก,ก็หลบเมื่อหลบไม่ทันก็ไม่สูก้การเจริญอภิญญา พระสมาบัติจงทำให้มากเพราะเป็นกำลังสำคัญตอนนี้บรรดาท่านนนั้นหลายฟังแล้วก็อย่าท้อใจว่าไอ้การพิจารณาพิญญาพระสมาบัตินี่หากว่าท่านไม่ได้ภิญญาพระสมาบัติก็ใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธิให้มากอารมณ์ใดก็ตามผมสอนไปหลายแบบเร้มาฐานสี่สิบแบบ มหาปฏิปทานสูตรแล้วก็มโนโมยิทธิแบบใดแบบหนึ่งที่อารมณ์จิตของท่านทรงดีเลือกเอาตามชอบใจอย่าฟังเสียงผมผมไม่จะพูดว่าอะไรของผมดีก็เป็นเรื่องของของผมท่านพอใจจุดไหนจุดไหนที่เป็นกำลังใหญ่สำหรับท่านเข้าง่ายทรงง่าย ต้องได้นานทําอย่างนั้นตามอธิยาสัยของท่านไม่จําเป็นต้องบอกว่าผมว่าควรจะว่าอย่างนี้คุณจะว่าอย่างนั้นผมไม่บังคับท่านขอให้ท่านทําให้ได้คือจิตปั้งจากสามารถจิตพ้นจากอานาจคนนิวรณ์ได้ผมพอใจทุกอย่างนั่นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าจิตของท่านนันหลายพอใจพอใจใน กรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่สามารถสังหารนิวรณ์ได้สังหารสังโยชน์ได้ผมพอใจทั้งหมดเพราะมนที่ว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกคำมีผลทั้งนั้นต่อไปเรยงกล่าวว่าวันนี้ตอนเช้าเห็นไหมไม่มีเวลาปเป่งของท่านเลยวันนี้ตอนเช้าได้เข้า,าพัญญาพระสมมาบัติหนะัก ได้ผลเป็นพิเศษเวลาค่ำเองกายลงนอนเจริญวิปัสนาญาณต่ออย่าลืมนะไม่ใช่สันว่างแขกมีเป็นประจำวันแขกประจำวันก็รุนแล้วแต่เป็นแขกเขาสาวมากกว่าแขกแกนั่นก็แขกอีกพวกหนึ่งก็คือแขกศัตรูแขกปฏิปักษ์ที่ไม่ปฏิบัติปฏิปทาไม่เหมือนกัน เขาก็เคี่ยวเข็นให้ทําตามเขาท่านก็เฉยที่ยังงั้นก็ดีอารมณ์ของท่านไม่ยอมทิ้งอภิญญาภรสมาบัตินับตั้งแ,แต่ตื่นขึ้นมาจนกว่าจะหลับใหม่ทรงไม่ต่างกำลังที่จะพึงใช้ได้ถ้าคุยกันก็อุปจาระสมาธิหรือปฐมชานถ้าไม่คุยกับใครก็น้นแหละสมาบัตสีและสมาบัตแปด ทุนใหญ่จะไปนั่งอยู่ที่สมาบัติ 8, แปดต่ย้อนมาไปอยู่สมาบัติแปดจนอิ่มแล้วเข้ามาอยู่สมาบัติสี่แต่กล่าวว่าเจอเมื่อตอนเช้าวันนี้นะเข้าสมาบาวิญญาพระสมาบัติได้ผลปเป็นพิเศษเวลาค้ำเอ็นตัวเจริญวิปัสนาต่อได้พบพระใหญ่ท่านยิม้มคำว่าพระใหญ่นี้ก็คงจะเป็นพระพุทธเจ้า คือมีพระรูปปรโฉมใหญ่มากอรบรรดาทานาหลายพูดต่อไปไม่ได้ใช่แล้วนะครับต้องย้อนกันใหม่ใช่แล้วในวันหน้านเทปเทปดันนาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาหมดเสร็จแล้วตอนนี้ไปก็ขอท่านประโยคาวจรทั้งหลายทรงกำลังใจตามปธิยาใสของท่านเท่าที่ท่านเห็นว่าอะไรจะดีที่สุด ไล้อยู่ในอริยาบททั้งสี่อย่างใดอย่างหนึ่งนั่งนอนยืนเดินก็ได้ตามอัธยาสายัยจนกว่าเห็นจนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นควรที่ท่านจะพักจะอย่าลืมเวลาพักนอนก็จเจริญไปด้วยให้หลับไปสวัสดี